สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองนะคะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางเลขรัฐบาลไทย ต่องวดของน้องโอเล่มาฝากค่ะ เพราะว่าหลังจากที่น้องโอเล่นะคะ ปล่อยรัฐบาลไทยเข้ามาแล้ว2งวดติดคุณพ่อคุณแม่ งวดวันที่1กันยาที่ผ่านมานะคะ เข้าเต็มๆเข้าตรงๆ มื้อนี้น้องโอเล่พร้อมปล่อยต่องวดใหม่คุณพ่อคุณแม่พิจารณาแล้วนะคะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเนาะและก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องบุญนำโชค เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ ได้มาแล้วคุณพ่อคุณแม่ได้มาแล้วนะคะน้องโอเล่ปล่อยต่องวดมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณากันแล้วนะคะ น้องโอเล่นี่เข้ามา2งวดติดแล้วดิคุณพ่อคุณแม่ งวดเมื่อกี้เนาะงวดวันที่1กันยาที่ผ่านมา เข้าอีกแล้วนะคะเข้า78ตรงๆไม่ต้องกลับพุนะ อุ้ยแล้วก็เกือบ3โตแตก สุดยอดอีหลีน้องโอเล่นะคะน้องโอเล่บอกว่างวดนี้เข้าอีกแตกอีกว่าสั่นปล่อยมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณาแล้วนะคะ ในชุดต่องวดนี้นะคะเซียนซองฟ้าวตามให้เนาะและกับมือนี้บ่มีเลขเล่านะคะเพราะว่าน้องโอเล่เพิ่นเป็นเซียนเลขเล่าอีกท่านหนึ่งของทางช่องบุญนำโชคเนาะเซียนซองก็เลยเว้นไว้นะคะ เอามานำเสนอในมือที่บ่มีเลขเล่าคุณพ่อคุณแม่จังสิบ่สับสนนะคะอ่ะนี่ โชว์หลักฐานก่อนค่ะดีเอ็นเอเก่าคุณพ่อคุณแม่ อันใดว่าสั่น FC ว่าเข้าตัวใดละอีหลาเส้นซองแม่บ่เห็นแม่บ่ได้เบิ่งคลิปนะคะเอามาให้เบิ่งแน่ว่าสั่นอันนี้หลักฐานเก่าเด้อคุณพ่อคุณแม่ ชุดสายด่วนรัฐบาลไทยนะคะน้องโอเล่ปล่อยมา เข้า78ตรงๆนะคะ ตัวจับคู่เข้า78ตรงๆ แถมนะคะ ชุดกันพลาดนี่ น้องโอเล่บอกว่า ฝากแน่ว่าสั่นกันพลาดอันนี้978ว่าสั่นเกือบแม่น3โตแตกคุณพ่อคุณแม่ โอ้ย อีกนิดเดียวนะ <laughs> ผิดลักเดียวคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าก็ถือว่าเขาเนาะเพราะว่าโตจับคู่น้องโอเล่จับมาให้ก็คือ78นะคะ เข้าเต็มๆตรงๆนะคะ อันนี้หลักฐานเก่านะคะนะ มือนี่ก็คือจังที่บอกนะคะน้องโอเล่ก็ได้ปล่อยต่องวดมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิงได้พิจารณาแล้วนะคะ เอาตั้งแต่ต่องวดพี่ละ เอาต้นๆเลยนะคะหามีคนมักนำนะคะเพื่อหลายท่านหลายคนมักแล้วอยากไปหยิบจับลอตเตอรี่ว่าสั่นสิได้ทันเวลาเนาะเพราะว่าถ้าไปใกล้ๆงวดใกล้ๆเลขออกนี่ลอตเตอรี่หมดแผงแล้วว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่ว่าอ่ะ นี่อยู่ในมือเซียนซองแล้วนะคะสำหรับแนวทางต่องวดนะคะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะของน้องโอเล่ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นะคะ งวดนี้นะคะ น้องโอเล่ให้ตัวเลขชุดรวมมาเหมือนเดิมนะคะ ชุดรวมเนี่ยคือตัวเลขทั้งเบิดนี่ไปทั้งบนทั้งล่างนะคะบ่ได้แยกบนแยกล่างมาให้เนาะ บอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่ 5 กับ 7ว่าสั่น ให้ตัววิ่งตัวรูดมากคือ2ตัวนะคะตัวเด่นของน้องโอเล่ก็คือ5กับ 7นะคะในงวดนี้ จับคู่มาให้นะคะถ้าหาสีมานี่ สีมากับ52 54 57 56 59แล้วถ้า7สีมานี่สีมากับ74 72 75 77แล้วก็79ว่าสั่น เลขจับคู่นี่ให้มาเท่านี้คุณพ่อคุณแม่นะคะมีจากหางนี่10หางนะคะเลขติด5 5หางเลขติด7นี่อีก5หางนะคะ10หางนี่น้องโอเล่มีโตเน้นให้นำ เน้นๆว่าสั่น โตที่น้องโอเล่มักแห้งเป็นพิเศษนะคะมีอยู่5หางคุณพ่อคุณแม่น้องโอเล่มักไปที่52 54 56 77แล้วก็79นะคะ อันนี้คือเลขจับคู่เนาะ มาดูในส่วนเลข3ตัวกันบ้างนะคะน้องโอเล่ให้มาทั้งหมด5หางด้วยกันนะคะในส่วนเลข3ตัวนะคะ ก็มี525 572 477 742แล้วก็574นั่นเองค่ะ นี่มีเท่านี้เลยนะคะให้เลขวิ่งมา2ตัวเนาะแล้วก็เลขจับคู่นะคะมา10หางนะคะแล้วก็เลข3ตัวมาอีก5หางนะคะนี่คือชุดต่องวดที่น้องโอเล่ปล่อยมานะคะเป็นสูตรคำนวณของน้องโอเล่เองนะคะสูตรส่วนตัวว่าสั่นบอกไผบ่ได้ว่าสั่นเป็นสูตรลับเฉพาะว่าสั่นเด้น้องโอเล่บอกว่างวดนี้ แตกทั้งสูตรคำนวณทั้งเลขสายด่วนรัฐบาลไทยแท้ว่าสั่น ก็ลองเบิ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่ นี่นะคะนี่ที่เซียนซองอ่านไปบางหันนี้เนาะ นะคะ แนวทางต่องวดของน้องโอเล่นะคะเลขรัฐบาลไทยงวด16กันยายน2566นะคะ น้องโอเล่ให้ตัววิ่งตัวรูดมา2ตัวด้วยกันก็คือ5กับ7ค่ะ จับคู่มาให้ก็มี52 54 57 56 59 74 72 75 77แล้วก็79ค่ะ ส่วนตัวน้องโอเล่เน้นๆนะคะก็คือตัวที่เส้นซองวงกลมไว้ก็มี 54 56 77 แล้วก็ 79 นั่นเองค่ะ ส่วนเลข3โตไหมากก็คือไหมาหาหางคุณพ่อคุณแม่ มี525 572 477 742 แล้วก็574ค่ะ ในส่วนเลข3โตน้องโอเล่เน้นๆไปที่572 477 แล้วก็574ค่ะคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอไว้นะคะ นี่อันนี้คือสูตรคำนวณของน้องโอเล่นะคะปล่อยออกมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เชยชมก่อนนะคะต่องวดเลย คือจังที่บอกนะคะเพื่อมีหลายท่านหลายคนมักนำน้องโอเล่ในงวดนี้นะคะจะได้เอาไปเลือกเบิ่งลอตเตอรี่กันก่อนนะคะสิได้ทันเวลานะคะ ส่วน สายด่วนรัฐบาลไทยนี่ต้องถาก่อนคุณพ่อคุณแม่นะคะฟังจากซื้อหั่นละ เลขสายด่วนรัฐบาลไทยว่าสั่น ถาย่ามก่อนคุณพ่อคุณแม่น้องโอเล่ได้มาย่ามใดผลิตเฝ้าติดต่อมาบอกทันทีว่าสั่นเด้นะก็ต้องถารุ่นกันว่าสิได้มือใดเนาะอาจจะไหวบางงวดก็ไหวบางงวดก็ได้ซ่านะคะอันนี้ก็ ต้องถาจังใดก็ได้ก้อนเลขออกว่าสั่นน้องโอเล่ว่า <laughs> น้องโอเล่บอกว่าสิพยายามเอามาให้ไวๆเด้อนะคะคุณพ่อคุณแม่จะได้มีเวลาไปหยิบไปจับไปวิเคราะห์ไปไต่ตองนะคะเอาไปเสี่ยงขวัญแน่ละนะคะลองเบิงนะคะ สำหรับแนวทางตองงวดของน้องโอเล่ในคลิปนี้นะคะเซียนซองกะบ่มีหยังแล้วนะคะก็คือจังที่บอกนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะน้องโอเล่เพิ่นกะเอามาให้เป็นแนวทางซื่อๆนะคะเอามาให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปประกอบการตัดสินใจซื่อๆนะคะบ่ได้มีหยังมาการันตีคุณพ่อคุณแม่ว่าเลขของเพิ่นจะมาแน่นอน 100% นะคะเรื่องตัวเลขนะคะไม่มีใครรู้ได้นะคะถ้ารู้คือสิบ่เฮ็ดหยังดอก <laughs> คือสิบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานคุณพ่อคุณแม่นะคะเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซน2ก็ไม่มีอะไรแล้วท้ายคลิปก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะคอยกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะมื้อนี้นะคะติดตามไว้ดีๆคุณพ่อคุณแม่เซียนซองจะตามให้ทุกคนเลยทุกเซียนเลยนะคะที่เพิ่นเขาเลขรัฐบาลไทยเนาะยังเหลืออีกหลายสำนักนะคะบ่ว่าสิเป็นเซียนพระสุธาก็เข้าอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่โอ้ยฝีมือการคำนวณของเพิ่นก็บ่ธรรมดานะคะเซียนโคราชก็เข้าคือกันฝากติดตามไว้นำนะคะเดี๋ยวเซียนซองฟ้าวเฮ็ดคลิปลงให้คุณพ่อคุณแม่จะได้มีเวลาเอาไปวิเคราะห์เอาไปเสี่ยงฝันนะคะเพื่อได้หยิบได้จับไวๆนะคะจะได้ทันเวลาเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ